สวัสดีครับ นี่คือ Sci Indy เรื่องราวความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะครับแผ่นดินไหวตอนนี้ถือว่าเป็นภัยธรรมชาติที่สร้างความเสียหายให้กับหลายประเทศทั่วโลกนะครับแล้วคุณรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยเราก็มีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวเช่นกันครับ
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเฮ้ยโอ้โหเมื่อกี้พี่อยู่บนตึกนะมันสั่นจนพี่หัวหมุนไปหมดเลยเนี่ย
จะบ้าเหรอพี่ นี่มันประเทศไทยนะ ไม่มีแผ่นดินไหวหรอก
ไม่มีอะไรเราประเทศไทยก็เกิดแผ่นดินไหวได้
ประเทศไทยมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวจริงหรือ
แผ่นดินไหวนั้นเกิดจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกโดยฉับพลันบริเวณรอยเลื่อนของแผ่นเปลือกโลก โดยเกิดขึ้นบ่อยที่สุดบริเวณรอยเลื่อนวงแหวนแห่งไฟ ซึ่งอยู่รอบมหาสมุทรแปซิฟิก แผ่นดินไหว90%ของโลกเราล้วนเกิดขึ้นที่นี่ แม้ประเทศไทยตั้งอยู่ห่างจากรอยเลื่อนใหญ่ๆของโลก แต่ก็มีรอยเลื่อนย่อยๆกว่า100จุด รอยเลื่อนที่สำคัญที่เสี่ยงต่อการเกิดแผ่นดินไหวมี 13 รอยเลื่อนด้วยกัน และในคืนวันที่ 24 มีนาคมที่ผ่านมาก็เกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.8 ริกเตอร์ จุดเหนือศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ในประเทศพม่า แต่เกิดในแนวรอยเลื่อนแม่จันซึ่งมีแขนงต่อเข้ามาในไทยด้วย
อ๋อ ถึงจะเกิด แต่ก็ไม่ใช่จุดที่รุนแรงมาก
ไม่รู้แหละแต่จากนี้ไปนะพี่จะนอนกลางดินกิ้งกลางทรายอย่างเงี้ยพี่กลัว
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
สวท.